สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่ดิฉันจะนำเสนอในวันนี้ได้มาจากกระทู้ของคุณโจโจ้ ท่านได้เขียนบทความเอาไว้ว่าการถอนคำอธิษฐานที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ เมื่อมีบุคคลหนึ่งเกิดอาการใจสั่นอย่างรุนแรงจนหน้าซีด มือเท้าเย็นทุกครั้งที่ได้เจอกับชายคนหนึ่งจึงได้หาวิธีการแก้ไข เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน ปี 2014 เมื่อแรกเริ่มจากที่มีอุบาสิกาท่านหนึ่ง ได้มาปรึกษาวิธีการแก้ไขอาการจิตใจปั่นป่วนอย่างรุนแรง คือเขามีอาการหน้าซีด มือเท้าเย็น ใจสั่น มือสั่น ขาสั่นไป 2-3 วัน ทุกครั้งที่ได้พบกับคนคนหนึ่งโดยสาเหตุในชาตินี้ไม่พบ ได้แต่แนะนำแบบเดียวกันทุกครั้งที่มาถามก็คือให้ไปถอนคำอธิษฐานทั้งหลายทั้งปวงออกให้หมด โดยเธอปล่อยให้เวลาผ่านไปเกือบปีกว่า จึงจะได้เริ่มลงมือจริง เมื่อทำแล้วได้รอดูผลเป็นเวลากว่า 2 เดือน จนสามารถสรุปได้ว่าสิ่งที่ทำนั้นมีประสิทธิผลในระดับดีมาก คือระดับความปั่นป่วนที่พบเจอลดลงมากกว่า 95% เปรียบเทียบจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก่อนที่จะถอนคำอธิษฐานเมื่อได้สรุปได้ชัดเจน จึงตัดสินใจเขียนบทความนี้เพื่อแบ่งปันให้กับญาติธรรมที่อาจจะมีปัญหาเดียวกัน ซึ่งต้องขออนุโมทนากับอุบาสิกาท่านนี้อย่างยิ่งนะคะ เพราะนอกจากจะแสดงอย่างชัดเจนว่าปัจจัยจากอดีตมีผลกับชีวิตในปัจจุบันได้มากน้อยเพียงใด ยังให้แนวทางปฏิบัติที่ให้ผลได้จริง พิสูจน์แล้วและยืนยันได้ว่าทุกอย่างมีทางออก ไม่จำเป็นต้องทนรับผลกรรมไปจนหมด โดยไม่มีทางทำอะไร และการเข้าใจกลไกการทำงานก็สามารถแก้ไขได้ อย่าลืมการภาวนาด้วย การถอนคำอธิษฐานก็เป็นส่วนหนึ่ง การภาวนาจนเกิดปัญญาก็เป็นทางออกที่ดียิ่งกว่า แต่ถ้าการรบกวนมีสูงมาก จนไม่สามารถภาวนาได้ ก็ใช้การถอนคำอธิษฐานช่วยไปในส่วนหนึ่ง แล้วจึงมาภาวนาต่อ หรือกระทำพร้อมกันทั้งสองแนวทาง ก็ไม่ขัดแย้งกัน การถอนคำอธิษฐาน เชื่อไหมว่าเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เชื่อเถอะว่าเราทุกคนทำอะไรหลายอย่างมาด้วยความไม่รู้ ทำด้วยอารมณ์ หรือทำด้วยความโง่เขลามามากมาย คุณอาจจะเคยอธิษฐานด้วยความรัก ว่าฉันขอตามเป็นคู่ของเธอทุกชาติ อาจจะเคยสัญญากันฉันเพื่อนรักว่าจะดูแลกันไปทุกๆชาติ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะเคยผูกอาฆาตแค้นว่าชาติหน้าจะตามไปเอาคืนแกให้ได้ หรือสาปแช่งด้วยความเกลียดชังว่า ต่อให้เกิดมาชาติหน้า ฉันก็จะตามไปฆ่าแกอีก ไม่ว่าจะเป็นคำสัญญา สาบานอธิษฐาน สาปแช่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มีเจตนาของจิตใจในขณะนั้นเป็นประธาน มันก็เกิดความผูกพัน เกี่ยวโยงกันทางจิตเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ สังสารวัฏทำให้คุณลืมสิ่งที่คุณเองเป็นคนทำ ว่าคุณเคยปักจิตปักใจอะไรนักหนาในอดีตชาติ สิ่งที่ทำไปนั้น เกิดจากด้วยความไม่รู้ถึงกฎธรรมชาติว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน และไม่มีอะไรที่คุณบังคับได้ คู่ชีวิตที่แสนประเสริฐในชาติปางก่อน กลับมาเกิดเป็นชายโฉดชั่วสารพัด แต่คุณก็รักเขาแบบไม่มีเหตุผล เพื่อนรักที่สัญญาว่าจะดูแลกันไปทุกชาติ มาวันนี้เกิดเป็นหญิงชายต่างเพศ ที่อยากจะดูแลหวังดีกันมากมาย แต่ทั้งคู่ก็กลับมีคู่ครองเป็นของตนเองแล้ว กลายเป็นความรักแบบสับสน จับต้นชนปลายไม่ถูก หรือบางคนถึงกับไม่มีคู่กันไปเลย เพียงเพราะว่าคนที่คุณอธิษฐานจะตามไปเป็นคู่เขาทุกชาติไป แต่ตอนนี้เขายังไม่มีวาระมาเกิดเป็นมนุษย์พร้อมกับคุณ การปักจิตลักษณะแบบนั้นยังส่งผลมาถึงชาติปัจจุบัน โดยคุณเองจะบอกว่าฉันจำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรลงไป และเลือกที่จะไม่รับมันก็ไม่ได้ เพราะธรรมชาติไม่ได้ทำงานแบบนั้น ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกันมากมาย ว่าอดีตชาติคุณเคยทำอะไรแบบนี้ไหม แค่ชาตินี้คุณก็คงเคยสัญญา สาบาน หรืออธิษฐานกันแบบข้ามภพข้ามชาติกันไปบ้างแล้วแหละ ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องรู้รายละเอียดของคำอธิษฐานในอดีตชาติก็ได้ เรียกว่าคุณเคยทำมาแน่นอนในแต่ละชาติที่เกิดมา วันนี้ที่สิ่งที่เคยปักใจเอาไว้กลับมาส่งผล อาจจะทำให้เกิดความสับสนและทรมาน สิ่งที่เราทุกคนกำลังรับอยู่ เป็นทั้งวิบากและผลของการที่เราตั้งจิตเจตนาเอาไว้ผสมผสมกัน สังเกตง่ายๆว่าถ้าเป็นผลของวิบากกรรม จะส่งผลที่ความรู้สึกโดยตรง เหตุการณ์ต่างๆ จะทำให้เราเสียใจ เศร้าโศก น้อยใจ เป็นความรู้สึกที่ใช้จิตสัมผัสได้ง่ายๆ ตรงๆ แต่ผลของการที่เราอธิษฐานด้วยจิต จะเป็นอีกชั้นที่อยู่ลึกกว่าความคิด ความรู้ลึกลงไปอีก สิ่งที่กำลังจะแชร์ต่อไปนี้ เป็นวิธีการถอนคำอธิษฐานสำหรับทุกๆคนที่ไม่อยากจะแบกความเกี่ยวพันแบบไม่จบสิ้น และไม่รู้จุดเริ่ม จุดจบต่อไปเรื่อยๆ เผื่อว่าจะช่วยใครให้ทุกข์น้อยลงบ้าง เมื่อตั้งใจจะไปถอนแล้ว ให้มุ่งลงมือทำเลย เพราะแรงของการอธิษฐานเดิมๆ ซึ่งคุณอาจจะอธิษฐานซ้ำแบบเดิม ทับซ้ำกันมาหลายรอบแล้วนั้น จะออกแรงสั่งจิตใต้สำนึกให้เสียดายอะไรบางอย่าง ที่คุณก็บอกไม่ได้ว่าเสียดายอะไร แล้วก็อาจจะพลานลากให้คุณไม่อยากไปทำซะงั้น บางครั้งแรงต้านการถอนคำอธิษฐานนี้จะออกมาในลักษณะของความขัดขืนใจเป็นอย่างมาก หรือแค่คิดว่าจะไปถอนคำอธิษฐานเท่านั้น ก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมาซะเฉยๆ เป็นอาการไม่อยากไปทำโดยไม่มีเหตุผล ดังนั้นลูกฮึดลูกแรกเป็นช็อตที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าคุณก้าวข้ามผ่านแรงต้านในใจตัวเองไม่ได้ คุณก็จะติดอยู่ในวังวนของการปักจิตมั่วซั่วทุกชาติไป แนะนำให้คุณลองคิดซะว่าดีแค่ไหนแล้วที่วันนี้เรามีโอกาสได้รีเซ็ตเจตนาของตัวเองได้ใหม่ อะไรที่ทำไปด้วยความไม่รู้ก็ถอนมันซะ จะได้ไม่ต้องเดินลากห่วงโซ่ที่ถูกติดกับใครก็ไม่รู้ไปอีกนานแสนนาน ไปในที่ที่คุณเคารพและศรัทธาด้วยใจจริง อาจจะเป็นหน้าพระประธานวัดที่คุณศรัทธา หน้ารูปเหมือนของครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพยิ่ง หรือเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุก็ได้ แต่ควรจะเป็นสถานที่ที่คุณมีใจยอมลงให้ เพื่อที่จิตของคุณจะได้เปิดโล่ง พร้อมจะถอนเจตนาเดิม และตั้งเจตนาใหม่ได้ ไม่งั้นจิตของคุณก็จะแข็งทื่อไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เพราะอยากจะเดินไปในทางที่จิตคุ้นชินมานาน อีกอย่างการที่คุณให้ความสำคัญกับสถานที่เหมือนกับคุณจะไปทำอะไรที่สำคัญ และขอให้ท่านเป็นพยานในสิ่งนั้น ไม่ใช่ทำเล่นๆ ตรงนี้ก็จะทำให้การถอนคำอธิษฐานของคุณมีพลังมากขึ้นด้วย ในกรณีนี้ อุบาสิกาท่านนี้ท่านได้แนะนำว่าที่ท่านได้เคยไปมา ก็มีหลวงพ่อพระเสริม วัดปทุมวนาราม หลวงพ่อทองคำ วัดไตรมิตร อุโบสถ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เปิดวันพระ อุโบสถ วัดเทพศิรินทร์ หาเวลาเปิดยากมาก อุโบสถวัดพิชัยญาติ หลวงพ่อสมปรารถนา อุโบสถวัดสุทัศน์ หลวงพ่อโต วัดกัลยาณมิตร รูปเหมือนหลวงปู่ฟั่น บนศาลาวัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร เจดีย์วัดโพธิสมพร จังหวัดอุดรธานี เจดีย์พระธาตุวัดป่าวิเวกวัฒนาราม จังหวัดมุกดาหาร หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ศาลาวัดป่าเชิงเลน หรือเป็นที่ที่คุณและคู่กรณีน่าจะมีความเกี่ยวพันกัน ณ ที่นั่นจะช่วยให้ตัดห่วงโซ่อธิษฐานได้ดีขึ้น สวดมนต์ให้จิตสงบลง จริงๆ อันนี้เป็นอุบายให้จิตมีจุดโฟกัส เริ่มจะเป็นสมาธิได้ จะเป็นนะโมสามจบ อิติปิโส หรืออะไรก็ได้ที่จะทำให้จิตคุณสงบลงบ้าง เมื่อจบตรงที่ ถ้าคุณวางจิตถูกที่ เจตนาแรงกล้า รับรอง 1,000,000%ว่าน้ำตาของคุณจะไหลออกมาแบบตัวคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ว่าน้ำตามาตอนไหน รู้ตัวอีกทีก็อาบแก้มไปแล้ว เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้ำตานี้มาจากความเสียดายอดีตและความผูกพัน หรือเป็นน้ำตาของความปิติกันแน่ นั่งสมาธิให้จิตตั้งมั่น จะดูลมหายใจ จะพุทโธ จะยุบหนอพองหนอก็ได้หมด ขอให้จิตนิ่งสงบอยู่ในอารมณ์เดียว รู้สึกจิตใจหนักแน่น มีน้ำหนักที่จะทำอะไรสำคัญได้ ไม่สอดสายไปคิดเรื่องอื่นๆ จะใช้เวลานานแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเคยชินกับการทำสมาธิแค่ไหน บางคนแป๊บเดียวจิตก็สงบแล้ว เมื่อเห็นว่าจิตสงบดีพอควร ตามที่เราพอจะทำได้ ก็ให้เริ่มตั้งจิตถอนคำอธิษฐานกล่าวตามนี้ ข้าพเจ้าขอถอดถอนคำอธิษฐาน คำสัญญา คำสาบานทุกๆอย่างที่เคยทำมาในอดีตชาติ ไม่ว่าจะทำไปด้วยความรัก ความแค้น ความหวังดี หรือความเกลียดชังใดๆก็แล้วแต่ ซึ่งทำให้ข้าพเจ้ายังต้องมีความผูกพันกับผู้อื่น จิตดวงอื่นๆแบบข้ามภพข้ามชาติ อย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ และในปัจจุบันไม่ว่าผู้ที่ข้าพเจ้าปักจิตเจตนาผูกพันด้วยนั้น จะอยู่ในนรกภูมิ สัมภเวสีภพ โลกมนุษย์ หรือสวรรค์ชั้นใดๆก็แล้วแต่ ขอให้ทุกๆท่านได้รับทราบถึงการถอนคำอธิษฐาน ความตั้งใจของข้าพเจ้าณบัดนี้ เราจะไม่มีความเกาะเกี่ยว ขัดข้อง หรือหน่วงเหนี่ยวไว้ในคำอธิษฐานเดิมๆอีกต่อไป ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานใหม่ ณ วันนี้ว่า หากเกิดชาติหน้าอีก ขอให้พบเจอพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม เพื่อการหลุดพ้นจากกองทุกข์ จะขอพบเจอ และสร้างบุญบารมี แต่กับกัลยาณมิตร ครูบาอาจารย์ ผู้จะนำทาง พากันเดินสู่นิพพานในชาติใกล้เท่านั้น ผู้ใดที่เกาะเกี่ยวด้วยคำอธิษฐาน แต่ไม่ได้พากันไปสู่นิพพาน ก็ขอให้มีเส้นทางเป็นของตนเอง ไม่ต้องมาผูกพันกันอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านที่ได้ร่วมกันอนุโมทนากับคำอธิษฐานใหม่ของข้าพเจ้าในวันนี้ ไปพร้อมๆกัน เมื่อถอนคำอธิษฐานแบบนี้ซ้ำๆหลายครั้ง เพราะคุณได้อธิษฐานมาไม่รู้กี่จำนวนครั้ง อาจจะนับไม่ถ้วนด้วยซ้ำ เหมือนการตอกตะปูย้ำๆมาไม่รู้กี่ครั้ง การจะถอนตะปูที่จมมิดแผ่นไม้ คงจะทำไม่ได้จากการงัดตะปูเพียงครั้งเดียว ยิ่งคุณทำมากครั้งมากเท่าไหร่ ก็จะช่วยงัดตะปูออกมาจากไม้ได้มากเท่านั้น และถ้าคุณทำซ้ำมากพอ วันหนึ่ง คุณจะบอกได้เองว่า การถอดถอนคำอธิษฐานนั้นได้ผลมากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว จนคุณรู้เองว่าทำมาพอหรือยัง ความรู้สึกที่ค้างคาจะกลับกลายเป็นกลาง และไม่กระทบความคิด และการตัดสินใจของคุณอีกต่อไป เราเป็นคนหนึ่งที่ลองทำมาแล้วหลายครั้ง และหลายวัด และเห็นได้ชัดว่าความรู้สึกแบบค้างคา ความรู้สึกไม่จบกับเรื่องต่างๆนั้น หายไปเกือบจะหมด กลายเป็นความเป็นกลางแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สบายและโล่งใจยังบอกไม่ถูก ขอให้คุณได้ลองทำดู แล้วคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอน ใครที่ลองทำแล้วได้ผลอย่างไร มาเล่ากันฟังก็ดีนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการถอนคำอธิษฐานที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ผู้ฟังหลายท่านที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ก็ลองไปทำดู ได้ผลอย่างไรมาบอกเล่าแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ ต้องขอขอบคุณคุณโจโจ้ที่ได้นำเรื่องของอุบาสิกาท่านนี้มาเผยแพร่เพื่อเป็นความรู้เป็นธรรมทานให้กับผู้ฟังคนอื่นๆ สำหรับคลิปหน้าเราจะนำเสนอเรื่องไหน ฝากกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ